บ้านเล็กในป่าใหญ่ EP ที่ 6 หมีใหญ่2ตัว เช้าวันหนึ่งพ่อก็บอกว่าถึงฤดูใบไม้ผลิแล้ว ในป่าใหญ่หิมะเริ่มละลาย หิมะเป็นก้อนๆหล่นจากกิ่งไม้ตกลงมา ทำให้หิมะนุ่มๆบนพื้นดินยุบเป็นหลุมๆลงไป พอตอนเที่ยงน้ำแข็งที่ห้อยเป็นสายๆตามชายคาของบ้านเล็กหลังนั้นก็ไหวกลุ้งกลิ้งและเป็นประกายแวววิบวับอยู่ในแสงแดด มีน้ำเป็นหยดๆติดอยู่ตรงปลายไหวระริก พ่อพูดว่าจะต้องเข้าไปในเมือง เอาขนของสัตว์ที่พ่อดักได้ในฤดูหนาวคราวนี้เข้าไปแลกของ ดังนั้นในตอนเย็นวันหนึ่ง พ่อก็มัดขนสัตว์เข้าเป็นฟ่อนใหญ่ ปีนี้พ่อได้ขนสัตว์มาก จนเมื่อมัดจนแน่นแล้วก็ยังเป็นฟ่อนโตเท่าตัวพ่อ เช้าวันรุ่งขึ้นพ่อสะพายหอกขนสัตว์ขึ้นบ่าแล้วตั้งต้นออกเดินเท้าเข้าไปในเมือง พ่อต้องแบกขนสัตว์ฟ่อนใหญ่มากจึงเอาปืนไปด้วยไม่ได้ แม่เป็นห่วงแต่พ่อบอกว่าออกเดินทางตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น แล้วก็เดินเร็วๆตลอดทั้งวัน ก็คงกลับถึงบ้านก่อนมืด เมืองที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ไกลโขลอร่ากับแมรี่ไม่เคยเห็นเมืองเลย ไม่เคยเห็นร้านขายของด้วย ไม่เคยเห็นแม้แต่บ้านสองหลังที่ตั้งอยู่ติดกัน แต่รู้ว่าในเมืองนั้นมีบ้านหลายๆหลัง และมีร้านอยู่ร้านหนึ่งมีขนมขายเต็ม มีผ้าผ่อนและของประหลาดๆอย่างดินปืนลูกปืนเกลือแล้วก็น้ำตาล ทั้งสองรู้ว่าพอจะไปแลกขนสัตว์กับคนขายของในร้านนั้น และเอาของสวยๆจากในเมืองมาบ้าน และตลอดวันนั้นก็ตั้งตาคอยของฝากที่พ่อจะเอามาให้ พอพระอาทิตย์คล้อยลงลับยอดไม้ และหยดน้ำไม่หยดจากปลายเส้นน้ำแข็งที่ชายคาแล้ว เด็กๆก็เริ่มชะเง้อคอคอยพ่ออย่างร้อนใจ พระอาทิตย์ลับตาไปแล้ว ป่ามืดมิดไปทั้งป่า แต่พ่อก็ยังไม่กลับมา แม่ลงมือทำกับข้าวและจัดโต๊ะ แต่พ่อก็ยังไม่มา เป็นเวลาที่พ่อเคยทำงานเล็กๆน้อยๆในคอกสัตว์ แต่พ่อก็ยังไม่กลับมา แม่บอกว่าลอร่าจะออกไปข้างนอกกับแม่ก็ได้เพราะแม่ต้องไปรีดนมวัว ลอร่าจะได้หิ้วโคมไฟให้แม่ ดังนั้นลอร่าจึงสวมเสื้อคลุม แล้วแม่ก็ขัดกระดุมให้ลอร่า ใส่ถุงมือสีแดงที่มีสายเชือกโยงจากถุงมือติดไว้กับคอ ส่วนแม่ก็จุดเทียนไขใส่ในโคม ลอร่าภูมิใจมากที่จะได้ช่วยเหลือแม่ในเวลารีดนม จึงหิ้วโคมอย่างระมัดระวัง โคมนี้เป็นโคมตะกั่ว แต่เป็นช่องๆให้แสงเทียนลอดออกมา เมื่อลอร่าเดินตามหลังแม่ไปตามทางเดินนั้น แสงไฟจากดวงโคมลอดออกมารอบตัวส่องออกไปบนหิมะ ค่ำวันนั้นบริเวณรอบบ้านยังมืดไม่สนิท ส่วนในป่านั้นมืดสนิทแล้ว แต่ยังพอมีแสงขมุกขโมยอยู่ตามทางเดิน เพราะหิมะสีขาวคลุมอยู่ทั่วไป บนท้องฟ้ามีดาวสองสามดวงส่องแสงริบหรี่ แต่แสงดาวก็ดูไม่อบอุ่นและสว่างเท่ากับแสงน้อยที่ออกมาจากดวงโคม ลอร่าประหลาดใจที่แลเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของซูกี้ วัวสีน้ำตาลที่ยืนอยู่ที่ลานหน้าประตูคอก แม่ก็แปลกใจเหมือนกัน เพิ่งเป็นเวลาเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิ ยังไม่ควรจะปล่อยซูกี้ออกไปกินหญ้าในป่าใหญ่ ซูกี้จะต้องอยู่แค่ในคอกก่อน แต่บางทีวันไหนอากาศอุ่นพอ พ่อก็เปิดประตูคอกทิ้งไว้ให้ซูกี้ออกไปที่ลานเอง ตอนนี้แม่และลอร่าเห็นมันยืนอยู่นอกประตูรั้ว จ้องคอยทีอยู่ แม่เดินไปที่ประตู ผลักประตูจะให้เปิดออกไป แต่ประตูก็เปิดไม่ได้กว้าง เพราะซูกี้ยืนขวางอยู่ แม่พูดว่า ซูกี้หลีกไปหน่อย แม่เอื้อมมือข้ามประตูออกไปตบบ่าซูกี้ ตอนนี้เองแสงสลัวจากโคมไฟ เต้นลอดซี่ลูกกรงประตูรั้วออกไป ส่องให้ลอร่ามองเห็นขนยาวๆหยิกหยาบๆและในตาเล็กๆลุกวาวทั้งสองตา ขนของซูกี้บางสั้น เกลียนสีน้ำตาล ซูกี้มีในตาใหญ่ที่มีแววอ่อนโยน แม่บอกว่า ลอร่ากลับเข้าไปในบ้าน ดังนั้นลอร่าจึงหันหลังกลับออกเดินตรงเข้าบ้าน แม่เดินตามหลังมา พอเดินพ้นมาสักหน่อย แม่ก็ฉวยเอาตัวลอร่าขึ้นอุ้ม พร้อมทั้งถือโคมไฟติดมือมาด้วย แม่วิ่งจีเข้ากระท่อม ปิดประตูดังโครม แล้วลอร่าก็ถามว่า หมีใช่ไหมจ๊ะ ใช่จะลอร่า หมี ถูกแล้ว แม่พูด ลอร่าเริ่มร้องไห้ เกาะแม่แน่น และสะอื้นถามว่า มันจะกินซูกี้ไหมจ๊ะ กินไม่ได้หรอกจ้ะ แม่พูดพลางกอดลอร่าไว้ ซูกี้ปลอดภัยอยู่ในคอกของมันแล้ว คิดดูสิลอร่า ฝาคอกทำด้วยไม้สูงทั้งใหญ่ทั้งหนัก ประตูก็ทั้งหนักทั้งหนา ทำไว้เพื่อจะกันหมี มันเข้าไม่ได้หรอกจ้ะ หมีมันเข้ามากินซูกี้ไม่ได้หรอก ลอร่าฟังแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้น แต่มันอาจจะกัดเราก็ได้ใช่ไหมจ๊ะแม่เมื่อกี้นี้น่ะ แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายเรา แม่พูด เพราะว่าหนูเป็นเด็กดีลอร่าที่ทำอย่างที่แม่เคยบอกทุกอย่าง และทำได้ดีรวดเร็วดีด้วย โดยไม่ได้ไต่ถามอะไรเลยสักคำ แม่ตัวสั่น แต่แล้วก็หัวเราะเบาๆ <laughs> คิดดูสิ แม่ไปตบบ่าหมีเข้าได้ แม่ว่า และแม่ก็จัดอาหารเย็นมาวางไว้บนโต๊ะสำหรับลอร่ากับแมรี่ พ่อยังไม่มาจนกระทั่งป่านนี้แล้ว ลอร่ากับแมรี่ผลัดเครื่องแต่งตัว สวดมนต์แล้วก็ซุกตัวนอนอยู่ในเตียงล้อเลื่อน แม่นั่งอยู่ข้างเตียง ฉุนเสื้อเชิ้ตขาดๆของพ่อ รู้สึกว่าบ้านเงียบเหงา หนาวเยือกเย็นแปลกประหลาดทุกคนเมื่อไม่มีพ่ออยู่บ้าน ลอร่าฟังเสียงลมในป่าใหญ่ รอบๆบ้านเสียงลมโครวญครางเหมือนกับจะบอกว่ามันหลงทางอยู่ในที่มืดหนาวเหน็บ เสียงลมช่างดังน่าวังเวงยิ่งนัก แม่ชุนเสื้อเสร็จแล้ว ลอร่าเห็นแม่พับเสื้อช้าๆอย่างประณีตบรรจง เอานิ้วค่อยๆลูบเสื้ออยู่ไปมา แล้วก็ทำสิ่งที่แม่ไม่เคยทำมาแต่ก่อน คือเดินไปที่ประตู ดึงสายยูหนังเข้ามาทางรูที่บานประตู เพื่อไม่ให้คนภายนอกเข้ามาข้างในได้ ถ้าแม่ไม่ถอดกลอน แม่เดินเข้ามาอุ้มน้องแครี่ขึ้นบนเตียงใหญ่ น้องแครี่ตัวอ่อนป้อแป้ เพราะกำลังหลับสนิท แม่เห็นลอร่าและแมรี่ยังตื่นอยู่จึงพูดว่า หลับเสียเถอะลูก ทุกอย่างเรียบร้อยดีหมดแล้ว พ่อจะกลับมาถึงบ้านในตอนเช้า แล้วแม่ก็เดินไปที่เก้าอี้โยก ทรุดตัวนั่งลงบนนั้น ยกเก้าอี้เบาๆ อุ้มน้องแครี่ไว้ในวงแขน แม่นั่งคอยพ่ออยู่จนดึก ลอร่ากับแมรี่ก็ตั้งใจว่าจะตื่นอยู่เหมือนกัน คอยจนกว่าพ่อจะกลับมา แต่ในที่สุดก็หลับไปเสียก่อน ในตอนเช้า พ่อมาอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว เอาขนมหวานมาฝากลอร่ากับแมรี่ และผ้าอีก2ผืนสำหรับตัดเสื้อให้คนละตัว ของแมรี่เป็นดอกสีฟ้าอ่อนพื้นสีขาว ของลอร่าสีแดงแก่มีจุดสีน้ำตาลทองทอง แม่ก็ได้ผ้าตัดเสื้อด้วย สีน้ำตาลมีดอกใหญ่ๆสีขาวเปรอะเต็มไปหมด ทุกคนดีใจเพราะพ่อขายขนสัตว์ได้ราคาดีมาก จนกระทั่งสามารถเจียดเงินซื้อของขวัญได้สวยๆเช่นนี้ มีรอยเท้าหมีรอยใหญ่ๆอยู่รอบคอกวัว และมีรอยเล็บอยู่บนฝา แต่ซูกี้และม้าก็อยู่อย่างปลอดภัยข้างในคอกของมัน ตลอดวันนั้นพระอาทิตย์ส่องแสงสว่าง หิมะละลาย มีทางน้ำไหลสายเล็กๆไหลลงมาจากสายน้ำแข็งซึ่งเล็กเรียวลงไปทุกที ก่อนพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นวันนั้น รอยเท้าหมีก็จางไปในหิมะที่อ่อนตัวและเปียกเฉอะแฉะ หลังอาหารมื้อเย็นพ่ออุ้มลอร่าและแมรี่ขึ้นนั่งบนตัก และบอกว่ามีเรื่องใหม่ๆจะเล่าให้ฟัง เรื่อง พ่อกับหมีที่กลางทาง เมื่อพ่อแบกขนสัตว์เข้าไปในเมืองเมื่อวานนี้ พ่อรู้สึกว่าเดินลำบากมากเพราะหิมะมันอ่อนตัว กินเวลานานมากทีเดียวกว่าจะเดินไปถึงตัวเมือง คนอื่นๆที่เขาเอาขนสัตว์เข้าไปแลก เขาเข้าไปถึงก่อนหน้าพ่อเสียแล้ว เจ้าของร้านจึงมัวยุ่งวุ่นวายอยู่ พ่อต้องรออยู่เป็นนานกว่าเขาจะมาดูขนสัตว์ของพ่อ แล้วเราก็ต่อรองราคากัน และพ่อก็ไปเลือกของที่พ่อต้องการจะแลกเอากลับมา ดังนั้นจึงเป็นเวลาเกือบค่ำก็พ่อจะได้ออกเดินทางกลับบ้าน พ่อพยายามจะรีบเดิน แต่เดินลำบากมาก ทั้งพ่อก็เหนื่อยและอ่อนเพลีย จึงเดินมาได้ไม่เท่าไหร่ก็มืด พ่อต้องอยู่คนเดียวกลางป่าใหญ่โดยไม่มีปืนติดตัว ยังต้องเดินทางอีกตั้ง6 กิโลกว่าจะถึงบ้าน พ่อเดินมาอย่างรวดเร็วที่สุดที่จะเร็วได้อยู่แล้ว มืดเข้าทุกทีทุกที พ่ออยากได้ปืนเหลือเกิน พอรู้ว่าหมีคงจะออกจากถ้ำที่มันไปนอนพักกันบ้างแล้ว พอพบรอยเท้าของมันเมื่อขาไปตอนเช้า หมีมันกำลังหิวจัดและโมโหเก่งในตอนนี้ หนูก็รู้แล้วนี่ว่ามันนอนหลับอยู่ในถ้ำตลอดฤดูหนาวโดยไม่ได้กินอะไรเลย มันจึงผอมโซและฉุนเฉียวเมื่อตอนมันตื่นนอนใหม่ๆพ่อไม่อยากพบกับมันเลย พ่อรีบเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ในความมืดอย่างนั้น ไม่ช้าไม่นานดาวก็ส่องแสงลงมาเล็กน้อย แต่ก็ยังมืดราวกับเข้าถ้ำ เพราะต้นไม้ขึ้นหนาทึบ ตรงที่โล่งก็พอมองเห็นแสงรางๆอยู่ดอก พอมองเห็นถนนมีหิมะเต็มอยู่เบื้องหน้าไกลๆพอเห็นป่ามืดๆรอบตัว พอดีใจเมื่อเดินมาถึงที่โล่งที่มีแสงดาวส่องลงมาทำให้เห็นแสงสลัวๆได้บ้าง ตลอดเวลาพ่อต้องคอยเหลียวดูรอบๆตัวเพื่อระวังหมี พอเงี่ยหูฟังเสียงที่มันจะเดินอย่างไม่ระวังอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้ แล้วพ่อก็มาถึงที่โล่งอีกตอนหนึ่ง ที่นั่นเอง ตรงกลางถนนพ่อเห็นหมีดำตัวใหญ่ มันยืนอยู่ด้วยขาหลังสองขา มองดูพ่อ พ่อเห็นตามันวาว พ่อเห็นแม้แต่เล็บมือของมันท่ามกลางแสงดาว ขนหัวพ่อลุกตั้งชัน พ่อหยุดเดิน ยืนนิ่งอยู่กับที่ หมีก็ไม่เคลื่อนไหว มันยืนที่นั่นจ้องดูพ่อ พ่อรู้ดีว่าการที่จะพยายามเดินอ้อมมันไปนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันกลับจะตามพ่อไปในที่มืดกลางป่า ซึ่งตาของมันจะมองเห็นเส้นทางได้ดีกว่าตาของพ่อ พ่อไม่อยากจะต่อสู้กับหมีที่อดโซมาตลอดฤดูหนาวในที่มืดๆอย่างนี้ แล้ว แหม พ่ออยากได้ปืนอะไรอย่างนั้น พ่อจะต้องเดินผ่านหมีตัวนั้นจึงจะมาถึงบ้านได้ พ่อคิดว่าถ้าพ่อทำให้มันตกใจกลัวมันอาจจะหลบไปให้พ้นทางเดินและปล่อยให้พ่อเดินมาได้ ดังนั้นพ่อจึงกลั้นหายใจ แล้วตะโกนออกไปจนสุดเสียง แล้วก็วิ่งถลาพรวดตรงไปที่มัน โบกไม้โบกมือไปด้วย แต่ มันไม่อยากเคลื่อนที่ พอวิ่งไปไม่ไกล ก็ถึงตัวมัน และจะบอกให้ พอหยุดนิ่งอยู่กับที่ มองดูมันแล้วมันก็นิ่งมองดูพ่อ พอตะโกนอีกมันก็ยังนิ่งเฉย พอตะโกนอีกโบกมืออีก มันก็ไม่กระดุกกระดิก ทีนี้ ถ้าพ่อวิ่งหนีก็ไม่มีประโยชน์อีกนั่นแหละ มีหมีตัวอื่นๆอีกที่ในป่า พอหนีจากตัวนี้แล้วก็อาจจะไปเจอตัวอื่นอีกได้อีกทุกขณะ ยังไงเสียพ่อก็ต้องไปผจญกับตัวอื่นๆยิ่งกว่านั้นพ่อกำลังจะกลับบ้าน มาหาแม่มาหาลูกๆพ่อจะมาไม่ถึงบ้าน แต่หากว่าพ่อวิ่งเตลิดหนีสิ่งใดสิ่งหนึ่งในป่าที่ทำให้พ่อกลัว ดังนั้น ในที่สุด พ่อก็มองไปรอบๆและฉวยไม้ได้ท่อนหนึ่ง ทั้งใหญ่ทั้งแข็ง เป็นกิ่งไม้หนักๆที่หักลงมาจากต้นเพราะทนน้ำหนักของหิมะที่พอกพูนอยู่ตลอดฤดูหนาวไม่ไหว พ่อยกไม้กระบองนี้ขึ้น และวิ่งปลาดไปที่หมีตัวนั้น พอเหวี่ยงไม้นั้นลงไปเต็มแรงฟาดโครมลงไปบนหัวของมัน แต่มันก็ยังยืนนิ่งอยู่ เพราะมันเป็นแค่เพียงตอไม้ใหญ่ ถูกเผาจนดำปี๋นั่นเอง พอเดินผ่านมันมาหนหนึ่งแล้วเมื่อตอนเช้าขาไป มันไม่ใช่หมีสักหน่อย แต่พ่อเห็นมันเป็นหมีไปได้ พ่อมัวนึกถึงหมีตลอดเวลา กลัวว่าจะไปพบมันเข้า ไม่ใช่หมีจริงๆหรอกเลยจ้ะ แมรี่ถาม ไม่ใช่จ้ะแมรี่ ไม่ใช่หมีหรอก พ่อตะโกนเสียสุดเสียง แถมยังเต้นเสียอีกด้วย โบกไม้โบกมืออยู่คนเดียวในป่าใหญ่ พยายามจะทำให้ตอไม้มันกลัวจนวิ่งหนีไปให้จงได้ ลอร่าบอกว่า ส่วนของเรานั้นเป็นหมีจริงๆ แต่เราไม่อยากกลัว เพราะคิดว่าเป็นซูกี้ พ่อไม่พูดว่าอะไร แต่กอดลอร่าเสียแน่ โอ้ย หมีตัวนั้นมันอาจจะกินแม่กับหนูเสียก็ได้นะจ๊ะ ลอร่าว่า สุกตัวเข้ามาเบียดพ่อ แต่แม่กลับเดินตรงรีเข้าไปหามัน ซ้ำไปตบหลังมันเสียด้วย แต่มันก็ไม่ทำอะไรเลย ทำไมมันจึงไม่ทำอะไรล่ะจ๊ะ พ่อคิดว่ามันคงประหลาดใจมาก จนทำอะไรไม่ถูกนะสิ พ่อบอก พ่อคิดว่ามันคงกลัวไม่เห็นแสงไฟจากดวงโคมส่องเข้าตามัน และเมื่อแม่เดินตรงก็ไปตบหลังมัน มันก็รู้ว่าแม่ไม่ได้กลัวมันเลย พ่อเองก็กล้ามากเหมือนกัน ลอล่าว่า ถึงแม้ว่ามันเป็นตอไม้ พ่อก็คิดว่ามันเป็นหมี ถ้าหากมันเป็นหมีจริงๆ พ่อก็ต้องตีหัวมันลงไปด้วยกระบองอันนั้นแล้ว จริงไหมจ๊ะ จ้า พ่อรับ ก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่า พ่อจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพราะไม่มีทางอื่น และแม่ก็บอกว่าถึงเวลานอนแล้ว แม่ช่วยลอล่ากับแมรี่เปลี่ยนเครื่องแต่งตัว ให้สวมเสื้อสักหลาดสีแดงสำหรับใส่นอน ขัดกระดุมปิดมิดชิด ทั้งสองคนคุกเข่าลงบนเตียงและเริ่มสวดมนต์ แม่จูบลูบทั้งสองคนแล้วก็เหน็บผ้าห่มให้รอบตัว สองคนนอนลืมตาอยู่ครู่หนึ่ง มองดูผมของแม่ที่หวีแสกกลางไว้เรียบร้อย มองดูมือของแม่ที่สอยผ้าอยู่ในแสงตะเกียง เสียงเข็มกระทบปลอกนิ้วดังกิ๊กกิ๊ก แล้วเส้นด้ายก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แม่เย็บผ้าสวยที่พ่อเอาขนสัตว์ไปแลกมา ลอล่ามองดูพ่อ พ่อกำลังเอาน้ำมันทารองเท้าบูทอยู่ เคราผมและหนวดสีน้ำตาลของพ่อเป็นมันและนุ่มเหมือนเส้นไหม เป็นเงาวับอยู่ในแสงตะเกียง และเสื้อสีสดลายตาหมากรุกของพ่อก็เก๋มาก พ่อผิวปากอย่างสนุกร่าเริงขณะที่ทำงาน แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย เป็นคืนที่อบอุ่น ไฟในเตาผิงคุมอดเป็นเถ้าไปหมดแล้ว พ่อไม่ได้ก่อไฟขึ้นอีก รอบบ้านเล็กในป่าใหญ่มีแต่เสียงหิมะร่วงลงอย่างแผ่วเบา และเสียงน้ำที่ละลายจากสายน้ำแข็งตามชายคาบ้าน หยดลงดินดังติ๋งติ๋ง อีกไม่ช้าแล้วต้นไม้จะผลิใบอ่อน ใบไม้เล็กๆจะเป็นสีกุหลาบ สีเหลืองและสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีดอกไม้ป่าแล้วก็มีนกในป่า หลังจากนั้นก็จะไม่ได้ฟังนิทานข้างเตาไฟอีกในตอนกลางคืน แต่ลอร่าและแมรี่จะได้วิ่งเล่นตามสุมทุมพุ่มไม้ตลอดทั้งวัน เพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิ